ทรมานสัตว์นะครับ เลียนแบบเกาหลีมากโอ้โหหนวดสะดุ้งหนวดสะดุ้งนะครับ นี่ครับ หน้าตาคนทำบาปนะครับ หนวดสะดุ้งนะฮะ
หมดตำนะ
เอาปากมันออกก่อน
อยากชิมอยากลอง หมึกสดๆแบบนี้
เลยไม่ออกในปาก
แนะนำเรือไต๋นนท์เแสมสารนะครับ
ครับผม เยอะมาก
หนวดสะดุ้งนะครับ
พี่ลุงไปกิน
พี่ลงมากิน
อายกล้องนะครับ
เอามาวานมันกัดกูกินมันวันนี้มัน
ถ่ายคลิปอยู่โธ่
งั้นมันโดนน้ำจิ้มมันก็ตายแล้ว
ตายแล้ว
ถ่ายคลิปแล้วจัดเลย
โอ้โห หนวดสะดุ้งจิ้มจึกเขาให้
เจอ
เอาปากมาออกก่อน
คำ
ไม่กัดมันไม่กัดหรอก
ไม่ต้องตัดแล้ว
มันแข็งแข็ง
ขอเอาปากออก
แข็ง
จิ้มก่อนดิเนี่ยบาปมันอร่อยอะไร
อะ จริงอ่ะ
เอ้าจริงๆ ครับ
มันเยอะไปอ่ะมันจะอ้วกเอานะ
อยากสัมผัสกับปลาสดนะครับ บรรยากาศ ชายทะเลกิน ปลาดิบข้างๆเกาะ
เทใส่ถังเลย
แนะนำเรือไต๋นนท์เแสมสารนะครับ
ล้างในถังง่ายๆกว่า
ไม่กินสักที
มาเรียกผมว่าพี่แก่ผมอีกมาเรียกผมว่าพี่ได้ไง
มันเยอะไปอ่ะอ๋อได้แล้วได้
แหมรู้สึกจะแอนตี้กับเรื่องเรียกพี่เนี่ยเรียกไม่ได้เลยนะ เรียกลุงไปเลยไหม
เรียกพี่ได้ไหมอ่ะเดี๋ยวให้15,000
ครับ
ลุงกับป้า
กินแล้วครับ ไข่เข้าแล้วเข้าแล้ว สดๆอย่างนี้ ภัตตาคารยังหาไม่ได้เลยนะครับ เป็นจริงนาน
อ้าว
อยากขอสัมภาษณ์ว่ารสชาติเป็นยังไงบ้างครับ สุโกยสุโกยโอ้ยมันดูดลิ้นมันดูดลิ้นพูดไม่ได้
เดี๋ยวปากบวม
เอ้าเหลืออีกครึ่งนึง
ครับเหลืออีกครึ่งนึงครับไปนะครับไปแล้วปลาอ๋อ
ไม่เอาแล้วเว้ยกูไม่บ้า
ชิมนะไปไหนแล้วอ่ะ จิ้มแล้วจิ้มแล้วปึ๊บ
เจ็บปากแล้วนะ เจ็บไหม
ปึ๊บ
เอาอะไรออกแล้ว
กินครับ
แล้ว
งาบเขาให้ แน่นอนจริงๆนะไม่ต้องกลัวพยาธินะครับเพราะว่าพยาธิในปลาหมึกไม่สามารถอยู่ในร่างกายคนได้ครับ
ไอ้พวกนี้ <laughs> พยาธิตัวตืดแท้ๆ
มันมียาฆ่าพยาธิอยู่
นี่ยาฆ่าพยาธิ
ครับย้ำอีกทีนะครับอยากสัมผัสกับบรรยากาศแบบนี้แนะนำให้ ไต๋นนท์เแสมสารเลยนะครับ Facebook @ไต๋นนท์นะครับภาษาไทย โอเคครับสวัสดีครับ
ลงไป